และปาเจโร่ สองพันยี่สิบสี่ นี้นะคะ มีดียังไงกันบ้างไปชมกันค่ะ และสำหรับปาเจโร่คันนี้นะคะ เป็นรุ่นเริ่มต้นนั่นเองนะคะ ราคาค่าตัวน้องอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวมาชมกันนะคะว่าตัวโมเดล สองพันยี่สิบสี่ นี้นะคะเขาเปลี่ยนดีไซน์ไปยังไงกันบ้างนะคะ จากจุดแรกก่อนเลยนะคะ นั่นก็คือกระจังหน้าของเรานั่นเองนะคะ ซึ่งกระจังหน้าตัวนี้นะคะเขาจะเป็นสีโครเมียมตัดดำเงาแบบนี้นะคะ มีขนาดที่ใหญ่นะคะทำให้เครื่องยนต์ระบายความร้อนได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองนะคะ และตรงนี้เลยของเรานะคะจะเป็นในส่วนของโลโก้นะคะ จะมีการครอบแก้วเข้าไปให้กับลูกค้าด้วยนะคะ แล้วไม่ได้แค่สวยอย่างเดียวนะคะ ในส่วนของโลโก้ตรงนี้เขามีในส่วนของระบบฟังก์ชัน Adaptive Cruise Control ให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ซึ่งตัว Adaptive Cruise Control ก็คือการแปรผันความเร็วตามคันด้านหน้านั่นเองนะคะ ซึ่งตัวนี้จะมีมาให้กับรุ่นตัวเริ่มต้นมาเลยนะคะ และยังมาพร้อมในส่วนของการตัดกำลังเครื่องยนต์ชั่วขณะให้กับลูกค้าด้วยนะคะ เวลาที่ลูกค้าเหยียบคันเร่งอย่างรุนแรงเกินไปนะคะ ตัวนี้ก็จะตัดกำลังเครื่องยนต์ให้กับลูกค้าด้วยนั่นเองนะคะ ถัดมานะคะ ในส่วนของไฟตรงนี้ของเขานะคะ ไฟของเขาเป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี จากโรงงานให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าหรือไฟตัดหมอกตรงนี้หรือไฟเลี้ยวนะคะเป็นแบบ แอล อี ดี มาให้กับลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ และนอกจากนั้นตรงนี้นะคะ ในส่วนของไฟ Daytime Running Light ของเขานะคะเขาจะเรียงกันเป็นแบบ diamond ให้กับลูกค้าเลยนะคะ อันนี้บอกเลยว่าทำให้รถคันนี้นะคะ ดูสวยและดูมีราคามากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ และนอกจากนั้นนะคะในรุ่นของ Pajero คันนี้นะคะเขายังมีกล้องรอบคันมาให้ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นเลยนะคะ ซึ่งกล้องรอบคันตัวนี้ก็จะช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้กับลูกค้าเวลาขับขี่นั่นเองนะคะ มาพร้อมกันชนดีไซน์ใหม่แบบนี้เลยนะคะ เป็นสีโครเมียมแบบนี้ให้กับลูกค้าเลยนะคะทำให้รถด้านหน้านะคะ ดูโดดเด่นและดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองค่ะ และในส่วนของดีไซน์ด้านข้างปาเจโร่คันนี้นะคะล้อแม็กของเขานะคะ เป็นล้อแม็กลายใหม่นะคะ เป็นลายใบพัดสีดำตัดโครเมียมแบบนี้นั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะขนาดยางเขาอยู่ที่ สองหกห้า หกศูนย์ อาร์ สิบแปด นั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นแม็กขอบ สิบแปด นะคะ ตัวนี้ก็ติดตั้งจากโรงงานมาให้กับลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ถัดมาในส่วนของหูกระจกตัวนี้นะคะ หูกระจกของเขาก็เป็นแบบปรับพับไฟฟ้าให้กับลูกค้าด้วยนั่นเองค่ะ และในส่วนของด้านท้ายคันนี้นะคะ เซ็นเซอร์เขาก็จะมีมาให้กับลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ มาพร้อมกันชนด้านท้ายแบบใหม่นะคะ เป็นสีโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ มีในส่วนของไฟทับทิมตรงนี้ให้กับลูกค้าด้วยนะคะ และที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะ ในรุ่นเริ่มต้นคันนี้นะคะเขามีประตูท้ายไฟฟ้าให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ซึ่งลูกค้านะคะสามารถเปิดได้ด้วยกันทั้งหมด สี่ วิธีเลยนะคะ อย่างง่ายเลยนะคะ ที่แบบอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าเลยนะคะ นั่นก็คือระบบ kick sensor นั่นเองนะคะ แค่ลูกค้าใช้เท้าเตะเข้าไปแบบนี้นะคะ ประตูท้ายก็เปิดขึ้นให้กับลูกค้าแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของฟังก์ชันด้านท้ายรุ่น Pajero Sport คันนี้นั่นเองค่ะ และในส่วนของภายในนะคะ หน้าจอแสดงผลของเขานะคะ ก็เป็นหน้าจอแสดงผลรูปแบบใหม่ให้กับลูกค้าเลยนะคะ มาพร้อมพวงมาลัยหุ้มหนังทรงสปอร์ตสามก้านแบบนี้ให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ในส่วนของฝั่งขวาฝั่งนี้นะคะ จะเป็นในส่วนของระบบล็อกความเร็วนั่นเองนะคะ พร้อมในส่วนของฝั่งซ้ายก็คือการตั้งค่าของหน้าจอนั่นเองนะคะ ที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะ ในรุ่น Pajero คันนี้เขายังมาพร้อมจอหน้าขนาด แปด นิ้วให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ซึ่งหน้าจอตัวนี้นะคะรองรับ Apple CarPlay Android Auto ให้กับลูกค้าได้ด้วยนั่นเอง ลูกค้ายังสามารถดูกล้องรอบคันแบบนี้ได้ด้วยนั่นเองนะคะถัดลงมานะคะในส่วนของ Wireless Charger ในรุ่นของ Pajero รุ่นเริ่มต้นเขาก็มีมาให้กับลูกค้านั่นเองนะคะก็คือตัวชาร์จแบตแบบไร้สายนั่นเอง และระบบเกียร์ของเขานะคะ เกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์แบบหก สปีดนั่นเองนะคะ ถ้าเป็นโมเดล สองพันยี่สิบสาม นะคะ เกียร์ของเขาจะเป็นแบบแปด สปีดนะคะ มาพร้อมเบรกมือไฟฟ้าและเบรกออโต้โฮให้กับลูกค้าด้วยนั่นเองค่ะ และในส่วนของที่นั่งแถวที่ สอง แถวที่ สาม นะคะเขายังมีในส่วนของหน้าจอเพดานขนาด สิบสอง นิ้วตัวนี้มาให้กับลูกค้าด้วยนั่นเองนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะเขาจะมีหูฟังอินฟราเรดแยกให้กับลูกค้าด้วยนั่นเอง และก็มีในส่วนของแอร์แถวหลังให้กับลูกค้าด้วยนั่นเองค่ะ และในส่วนของเบาะนะคะ ตัวนี้ก็เป็นเบาะหนังสะท้อนความร้อนมาให้กับลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของฝั่งคนขับนะคะ จะเป็นการปรับเบาะแบบไฟฟ้านั่นเอง อันนี้ก็มีมาจากโรงงานให้กับลูกค้าเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะและนี่คือ Pajero Sport สองพันยี่สิบสี่ นะคะ โมเดลใหม่ล่าสุดเลยนะคะโฉมใหม่เลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจอยากได้ตัว Pajero คันนี้นะคะ เม้นคำว่าสนใจได้เลยนะคะ เรามีโปรโมชั่นให้ลูกค้าเลือกหลากหลายรูปแบบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นชุดแต่งจัดเต็มทั้งคันนะคะ หรือจะเป็นโปรโมชั่นส่วนลดหรือดอกเบี้ยพิเศษก็สามารถทักเข้ามาสอบถามได้ที่เพจของเราได้เลยนะคะ หรือโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า ศูนย์ ห้า สอง แปด เจ็ด ได้เลยนะคะ และสุดท้ายนี้นะคะ ก่อนที่จบคลิปนี้ไปนะคะ เมย์ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับเมย์ด้วยนะคะไม่พลาดคลิปรีวิวรถสวยๆแบบนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ